เขาให้เรามาก
เราก็ต้องให้เขามาก
ที่นี่บ้าน
ตูบโกบ
ตูกก
ตำบลกกดู
ตำบลกกดู
อำเภอเมือง จังหวัดเลย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อาเซียนก็รวมกันเป็นหนึ่งหมดแล้ว ไม่ว่า เวียดนาม ไม่ว่าสปป.ลาว แล้วก็ไม่ว่าไทย เพราะฉะนั้น ภูมิภาคนี้ การทำสวนยางพาราก็คล้ายคลึงกัน วันนี้ก็ที่สวนยางพาราของพี่หนุ่ยอำเภอเมืองตำบลกกดู
กก กกดู
ของจังหวัดเลย จังหวัดที่ใครก็มาไม่ถึงแต่โชคดีเรามีบุญมาถึงใช่ไหมครับ
ครับไม่เลยแน่นอนนะ
อ่าอ่าสวนยางพาราก็คล้ายคลึงกันแล้วก็วันนี้พี่น้อง อ่าทางเวียดนาม พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็เข้ามาดูสวนยางพาราไทยซึ่งเติมนวัตกรรมอะไรต่างเข้าไปมากมาย เรียกว่าล้ำและนะครับ ก็นวัตกรรมต่างๆนะครับเกิดขึ้นอย่าง มากมายโดยเฉพาะอ่ะที่ที่สวนแห่งนี้นะฮะของของคุณหนุ่ย คุณหนุ่ยก็ประมาณ คุณพลก็บอกว่ามาดูแล้วโอ้โหยี่สิบปี เละเทะ เพราะเขาใช้ระบบว่าคนละครึ่ง
ครับ
นะให้ให้กรีดกันแล้วแบ่งคนละครึ่งนะเพราะฉะนั้นลูกจ้างจะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ยางพาราน้ำยางออกมามากที่สุด แล้วก็ทำร้ายทำลายต้นยาง อย่างเสียหายอย่างเหลือขนานับเป็นความเสียหายนายก ต้องถามนิดนึงลูกจ้างคนละครึ่งที่แบ่งกรีดกันเนี่ย เขาทำลายเขาต้องการน้ำยางให้เยอะเพื่อเขาได้ส่วนแบ่งเยอะ เขาใช้สารอะไรมาทำร้ายต้นยาง
เขาจะใช้สารในกลุ่มของอีทิฟอน
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นตัว ทาหน้ายาง
อืม
ให้น้ำยางนี้ออกมาเยอะๆนะครับนะฮะซึ่งน้ำยางออกมาเยอะเนี่ยก็จะทำให้ต้น ยางพาราเนี่ยเราเสื่อมโทรมได้เร็วขึ้น
อืม
ซึ่งตัวทาหน้ายางเนี่ยมันจะไปเร่งทั้งน้ำยางพาราออกมา แล้วก็น้ำเลี้ยงออกมานะครับ เมื่อทาไปนานๆปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้ต้นยางนี้เกิดความเครียด
อืม
นะครับ ความเครียดเสร็จเนี่ยเปลือกมันจะแข็งนะครับ เปลือกมันจะแข็งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผลต่อการให้น้ำยางในระยะยาวเนี่ยลดน้อยลง เราต้องทาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะฮะเพิ่มจำนวน ที่ถี่ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นยางนั้นจะหยุดการให้น้ำยาง จะออกอาการไปทางที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นยางหน้าตายนึ่ง
อืม
นะครับ เปลือกแข็งกรีดยังไงก็ไม่ออก ท่อน้ำยางก็จะไม่เปิดเหมือนเดิมแล้ว ไม่เป็นธรรมชาติของต้นยางพาราครับอาจารย์คำรณครับ
ครับนายกนายกคิดว่า การใช้สารตัวเนี้ยนะ มาเร่งเนี่ยพี่น้องชาวสวนยางที่ให้เขากรีดคนละครึ่งเนี่ยใช้กันเยอะไหมทั่วประเทศไทยคิดว่า
ตอนนี้ใช้กันเยอะมากครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย
อืม
นะครับในกลุ่มของสารอีทิฟอนตัวนี้ครับอาจารย์ครับ
น่าห่วงน่ากังวล
น่าห่วงครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ ทำร้ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราโดยทางอ้อม
อืม
โดยที่เกษตรกรไม่รู้เลย
เนาะ
นะครับ
อ่า
ถึงรู้เขาก็จำเป็นต้องใช้เพราะถ้าเริ่มต้นใช้แล้วมันต้องใช้ตลอดครับอาจารย์
อืม
นะครับฉะนั้นเองเนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ที่เป็นการทำลายวงจร พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเรายางพาราโดยตรงเลยอาจารย์ครับผมกนวัฒน์แก้วมุกนะครับหรือนายกช้างนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิก็ดีใจครับมีส่วนหนึ่งได้รู้จักกับอาจารย์พัฒพงศ์นะครับแล้วก็ได้มาร่วมนะครับในการ ให้ความเข้าใจฟื้นฟู เพิ่มเติมความรู้แบ่งปัน กับชาวสวนยางในเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนเอทิลีนให้กับต้นยางพาราครับขอบคุณมากครับ
สมัยหน้าเราต้องเลือกเขา
นายกช้าง
ขอบคุณครับ
<laughs> การทำลายล้างนะครับการผ่านพร่าต้นยางให้ตายไวโดยทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ตามแต่ของชาวสวนเนี่ย วันนี้สวนยางพาราของพี่พี่หนุ่ย โดนลูกน้องทำแบบนี้มานะ เชื่อว่าวันนี้วันนี้เราเปลี่ยนปรับมาใช้นวัตกรรมใหม่ที่ทางการยางแห่งประเทศไทยแล้วก็คุณพลเนี่ยเข้ามาสนับสนุน ในการ ที่ท่านเพิก เลิศวังพงศ์ประธานบอร์ดให้ข้อแนะนำมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกรีดหน้าสูงที่ยังหลงเหลือน้ำยางอยู่แล้วการไม่ใช้ สิ่งซึ่งเป็นไอ้มลภาวะคือหลอดแล้วก็มาใช้ลิ้นแทนเนี่ย
ผมสิทธิชัยเต็มบุญครับ สวนยางอำเภอเมืองตำบลกกดู่
อืม
บ้านตุบกวบครับ
เนาะ
จังหวัดเลย ตอนนี้ก็ใช้เอทิลีนอย่างเดียวครับ ไม่ได้ใช้ยาเร่งไม่ใช้อะไรเลย
อืม อ่า
ก็ผลตอบรับก็น้ำยางออกดีสม่ำเสมอครับ
เนาะ
ครับ
พอใจ
พอใจครับพอใจ แล้วก็ทำงานก็ไม่ต้องอดหลับอดนอนครับ กลางวันตื่นเวลาไหนทำเวลานั้นครับ
อ่า อ๋อ เออจะทำตอนไหนก็ได้
ครับผม
จะดึกดื่นเที่ยงคืนทำได้หรือกลางคืนไม่ทำมาทำกลางวันก็ได้
ได้ครับ
นะครับแล้วที่เห็นหมวกแบบง่ายๆที่ใช้ อะไรกระดาษทิ้งแล้วนะมาทำเป็นหมวก
ครับ
เพื่อป้องกันฝนเข้าน้ำยาง
ฝน หน้าฝนครับ อันนี้ก็ได้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว ลักษณะที่ ทางการยางส่งเสริมแล้วก็คุณพลมาช่วยสนับสนุนตรงนี้นะฮะ ง่ายไหมสะดวกไหม เราต้องมีอุปกรณ์ในการต่อตัวเองขึ้นไปไปติดตั้งเอายางหน้าสูงเนี่ย
ครับ ก็สะดวก
ยุ่งยากไหม
สะดวกไม่ยุ่งยากครับ
เนี่ย
แค่ไล่ติดตั้งให้เสร็จแล้วก็ไล่เจาะเอาเฉยๆครับ มันก็ไม่ยุ่งยาก
เนาะสะดวกสบาย
<laughs> ครับสะดวกสบาย
ถือเป็นทางเลือกทางรอดได้
ครับ
นะ นี่ในส่วนส่วนตัวของคุณพลเนี่ยนะครับท่านก็เป็นทั้งเกษตรกร แล้วก็เกษตรกรดีเด่นของกยทเพราะท่านทำเองท่านเป็นทั้งนักวิจัย แล้วก็เป็น นวัตกร ในการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา รับกับโลกยุคใหม่ของของยางพารา ลองเล่าให้ฟังสิครับว่าเห็นท่านบอกว่า ตรงนี้ได้คำแนะนำมาจากท่านประธานบอร์ดประธานเลิศนะฮะ ที่ที่ให้ใช้ไอ้ตัวนี้หาส่วนต่างๆที่มันยังเหลืออยู่ และพยายามที่จะ โค่นยางให้ช้าที่สุด ให้ใช้ประโยชน์จากมันมากที่สุด ลองลองเล่าตรงนี้นะฮะทั้งนโยบายแล้วก็วิธีการทำเมื่อกี้เราทำยังไงยังไงยังไงอ่ะเชิญฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราคิดเรื่องของนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ๆนะก็เพื่อตอบสนอง กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ เพราะถ้าเป็นสวนยางด้วยกันก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับก็
อืม
ผมก็มา สำรวจในหลายภูมิภาคของประเทศไทยนะครับสุดท้ายนะครับสวนของพี่หนุ่ยเนี่ยได้ดูเรื่องของตัวการที่เก็บเกี่ยวน้ำยางหน้าสูงนะครับซึ่งมันเข้าคอนเซปต์นะครับแล้วก็แนวคิด เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าวันที่ผมไปแสดงงานที่ฟาร์มเอ็กซ์โปนะฮะที่เมืองทองธานี ได้รับความกรุณาจากทางประธานบอร์ดท่านท่านเพิกนะครับ ท่านแนะนำว่า หาวิธีการที่จะเก็บน้ำยางในสิ่งที่มันอยู่ข้างบนเพราะน้ำยางยังไงมันก็มีน้ำยางอยู่แล้วต้นยางมีแน่นอนนะครับท่านก็ให้แนวคิด สองสาม รูปแบบ ผมก็เลยนำมาพัฒนากลายเป็นอุปกรณ์การเจาะเจาะยางที่ทางพี่หนุ่ยถือเนี่ยนะครับ ตัวนี้คือสดๆร้อนๆเลยฮะ คิดเพียงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มาลองที่สวนนี้สวนแรก ทีนี้ถ้าเราใช้เรื่องของไอ้ตัวลักษณะของการเจาะแบบนี้เราสามารถเจาะยางที่สูงได้เลย ระดับสี่เมตรได้เลยสบายเลยนะครับแล้วก็ใช้แรงน้อย นอกจากนั้นก็คืออุปกรณ์เนี่ยเราทำจากสแตนเลส แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่มีอะไรเงี้ย ซึ่งต่อไปก็ สิ่งนี้อาจจะมอบให้ทางการยางแห่งประเทศไทย เพื่อเอาไปพัฒนาต่อให้กับทางพี่น้องเราได้ใช้นะครับว่า ถ้าเขาใช้เรื่องของการเจาะนะครับ แบบหน้าสูงแล้วไม่ใช้หลอด วิธีการไม่ใช้หลอดเนี่ยคือแค่เราชักร่อง แล้วเจาะ เจาะปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำยางพอไหลลงตรงร่องก็ไหลมาที่รินนะครับก็มาอยู่ที่ถ้วยยางส่วนเรื่องของฝนเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมีรูปแบบต่อไปอาจจะพัฒนาเรื่องของหมวกรุ่นใหม่ ที่ให้ชาวบ้านเขาทำเองโดยที่มีต้นทุนไม่ไม่ถึงสิบบาทอะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถใช้ได้ในในในหนึ่งขอบในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยครับ อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้มันก็สร้างโอกาส สร้างโอกาสให้เกษตรกรว่ายาง ถึงตรงนี้นะครับแล้วตามสิทธิ์ของเขาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะยื่นในการโค่นขอรับเงินสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็คือณปีนี้เนี่ยก็คือถ้าเราโค่นแล้วปลูกใหม่ เราได้เลยทันที สองหมื่น บาทต่อไร่นะครับ แต่ถามว่าโอกาสที่สูญเสียไปเยอะนะครับผมก็มองว่ายางยี่สิบปีเนี่ยคือเขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วระบบราก ระบบใบอะไรทุกอย่างดีเพียงแต่ว่าไม่มีที่กรีดนะครับถ้าเราตัด นั่นหมายความว่ารัฐก็ต้องจ่ายใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไปชะลอหรือว่าทำให้มันยั่งยืนขึ้นมา ก็ได้กับทุกส่วนครับ อย่างเกษตรกรเองเนี่ยถ้ายางเนี่ยเราตีว่า สมบูรณ์มากๆจนประเมินว่าไร่ละแสนได้การยางอีกสองหมื่นได้แสนสอง ไอ้แสนสองเนี่ยฮะหาเงินจากการกรีดหรือว่าการเจาะเนี่ย สองปีหรือสามปี ได้หมดละ สองแสนต่อไร่เนี่ยนะ ทีนี้มันเกิดเกิดความยั่งยืน วงจรของยางพาราบ้านเราก็ไม่โดนตัดนะครับทำไมจะต้องตัดรอบต่อรอบต่อรอบเงี้ย การที่เราจะมาตัดแล้วมาปลูกพื้นที่เดิมความสมบูรณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าอาจารย์ต้นก็จะได้แนะนำว่าเออเพราะอะไรทำไมอย่างเงี้ยว่าทำไมปลูกที่เดิมแล้วมันไม่โต ทำไมต้องมีโรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยโอกาสยางห้าหกสิบปีมีแน่นอนนะครับในขณะเดียวกันที่เขาชอกช้ำระกำ แบบสุดๆตรงนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะซ่อมตัวเองได้นะครับก็จะทำให้เราเกิดโอกาสในการที่เราจะใช้สอยต้นยางตรงนี้ต่อนะครับนี่ก็คือมันมีผลทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะภาคสังคมก็ได้นะครับทางสาธารณสุขก็ได้เพราะว่าเราใช้เอทิลีนเนี่ยมันทำให้เกษตรกรเนี่ยใช้แรงน้อย มีเวลาพักผ่อนเต็มที่ในการชีวิตก็ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะทำงานปกติเหมือนคนทั่วไปเลยครับไม่จำเป็นต้องตีหนึ่งตีสองนะครับอย่างอย่างพี่หนุ่ยเองเนี่ยเขา บางครั้งเขาบอกช่วงบ่ายๆเขาก็สามารถที่เก็บเกี่ยวน้ำยางได้ เกษตรกรสามารถที่จะปรับวิธีการได้นะครับก็คือใช้เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆครับครับพี่อมรครับ
อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้สำหรับไอ้ยางหน้าสูงเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นบันไดไม่ว่าจะเป็น ไม้เจาะ
ครับ
เหล็กเจาะนะ มันมันมันเพิ่มภาระต้นทุนให้กับเกษตรกรหรือไม่
อ๋อไม่เลยครับกลับกลายเป็นว่าสร้างสร้างผลกำไร แนวความคิดของผมนะครับที่ผมอยากจะสื่อสารให้กับทางพี่น้องได้ทราบว่าจริงๆแล้วในหลักการคิดก็คือเราใช้เงินทำงาน เราไม่ได้ใช้แรงทำงาน เมื่อเราใช้แรงทำงานเนี่ยมากๆเนี่ยสุขภาพเรามันประเมินค่าไม่ได้นะครับอย่างพี่หนุ่ยเวลาเขาติดตั้งอุปกรณ์ทำไมต้องใช้บันไดเพราะมันอยู่ที่สูงมันเลี่ยงไม่ได้นะครับเขาก็จะมีคนมาช่วยเขา คือไม่ให้มันล้มอะไรเงี้ยนะแล้วเขาติดเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับถึงจะย้ายทีหนึ่ง ส่วนเรื่องของการอัดเอทิลีนเนี่ยเดี๋ยวเราหาวิธีว่าเราจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นไป อยู่ข้างล่างนี้อัดได้เลยนะครับซึ่งกำลังพัฒนาอยู่นะครับว่าสามารถที่จะอัดตรงไหนก็ได้โดยไม่ต้องไม่ต้องมีบันไดนะครับนอกจากนั้นครั้งแรกของของพี่หนุ่ยเองเนี่ยพี่หนุ่ยใช้วิธีการเจาะซึ่งก็ต้องมีบันไดเล็กๆเจาะแล้วก็เสียบหลอด ผมก็มองว่าพี่หนุ่ยก็ อยากน่าจะสบายมากกว่านี้ก็เลยมาคิดถึงเรื่องของการเจาะโดยได้ใช้เรื่องของการที่สามารถที่จะเจาะหน้าสูงได้ระดับสี่เมตรก็ได้อย่างเงี้ยครับที่ถามว่าเมื่อเราทำงานเนี่ย เราได้ผลกำไรจากการทำงานร่างกายไม่เหนื่อยล้าเงินก็เพิ่มพูนขึ้นมา การคืนการคืนทุนก็เร็วขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรามองถึงเรื่องของ เรามามองเรื่องชิ้นของอุปกรณ์ปุ๊บ เอ้ยราคาเท่าไหร่โน่นนั่นนี่ปุ๊บถามว่าจริงๆยิ่งคุณติดเร็วคุณก็ได้กำไรเร็วใช่ไหมฮะโดยโดยหลักการโดยโดยหลักการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ตรงนี้มันคือต้นทุนแล้วเราพยายามที่จะใช้แรงของเรา ร่างกายเราก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆสุขภาพร่างกายเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมคิดเนื่องจากว่าครอบครัวผมเองก็เป็นครอบครัวชาวสวนยาง พี่น้องผมก็ เป็นวัยที่ ถือว่าแก่แล้วนะฮะแต่ก็ยังไปกรีดยางอยู่ ก็คือพยายามหาวิธีการใหม่ๆซึ่งผมมองว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต้นน้ำเนี่ยถึงเวลาแล้วที่พวกเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีการคิด แล้วก็เปลี่ยนวิธีการปฏิบัตินะครับมันจะได้สบายขึ้นนะครับผม ครับผมพัฒนพลยานคำครับก็เป็นสตาร์ทอัพของการยางแห่งประเทศไทยนะเป็น smart farmer ของ การยางของจังหวัดน่านนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นผู้บริหารงานนะครับร่วมกับกลุ่มน้องๆที่เรามาช่วยทำเรื่องของเอทิลีนนะครับแนะนำน้องมาจากสปป.ลาว ร่วมกันสร้างเรื่องของนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับเป็นคน support ก็เลยกลายกลายเป็นเราอยู่ในบริษัทที่อยู่ในส่วนของการทำงานร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็ทางการยางก็ support ในหลายเรื่องทั้งเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่ปรึกษาที่เป็นนักวิจัยนะครับเรื่องของทุนอะไรพวกนี้ต่างๆหรือโอกาสในการที่ไปแสดงผลงานนะครับซึ่งอย่างในโอกาสต่อไปเราก็จะมีโอกาสได้ไปแสดงงานที่จังหวัดนครพนม วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีหน้านะครับ แล้วก็มีงานพืชพืชสวนโลกที่อุดรนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมีโอกาสครับ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เราได้ได้ร่วมร่วมมือกับทางเกษตรกร หัวก้าวหน้านะครับอย่างพี่อิ๋วที่มาจากวังสะพุงพี่หนุ่ยนะครับเราได้คุยกับทางการยางแต่ละจังหวัดว่าเราต้องการ ตรงนี้ให้ทางการยางเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือเขาซึ่งตรงนี้เองจะเป็นที่ดูงานระดับประเทศฮะ จะใช้เทคโนโลยีใช้เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ การยางแห่งประเทศไทยมีเรื่องของ ทุนและงบประมาณในการ support ในการที่จะมาช่วยเกษตรกรเพื่อได้เกิดการพัฒนาให้ได้ความสบายและก็ยั่งยืนนะครับ ซึ่งทางพี่น้องทางสปป.ลาวก็ต่อไปก็ จากท่าลี่จากแก่นท้าวปากลายหรือชัยบุรีข้ามมาที่นี่ได้นะครับ จากทางเมืองสารคามเนาะก็ข้ามมาที่นี่ได้นะครับก็มาดูงานที่นี่นะครับในอนาคตประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปจะมีเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ระบบให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรเงี้ยครับผมครับ
มาเห็นนวัตกรรมความก้าวหน้าของการทำสวนยางของเมืองไทยแล้วคิดนึกอย่างไร จะต้องนำเข้าไปในสปป.ลาวไหมครับ
ก็สบายดีเนาะ น้องชื่อนิพนธ์ศรีประมวลนะ อยู่บ้านอยู่ท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว
มา
ก็ดีใจที่ว่าได้มาร่วม มาเห็นนะที่ว่า มีนวัตกรรมใหม่ๆในการพัฒนาในการกรีดน้ำยาง อยู่ฝั่งไทยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ข้าพเจ้าพร้อมทีมงานได้เข้ามาชม เพื่อว่าที่ได้นำเอานวัตกรรมตัวนี้เข้าไปช่วย เกษตรกร คนลาวที่ว่าเฮ็ดสวนยางนั้น เพื่อให้ มีรายรับหรือมีรายได้สูงขึ้น
เนาะวันนี้ มาดูสวนยางพาราในในบ้าน ในบ้านเราเนี่ยคือบ้านของคนไทยเนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างในสายตามันแตกต่างจากสวนยางพาราในเวียดนามไหมครับ
Em là Hoàn, em ở Hà Nội, Việt Nam ạ. <laughs> Dạ.
เขาชื่อฮวนว่าซั่นอยู่ฮานอยนครหลวงฮานอยเวียดนาม Và ta cũng là ở trong nhóm nước a sê an với nhau thì cái không khí là thời tiết ở đây là hầu như giống nhau. Như hôm nay có cơ hội được tham quan hay nhìn thấy cái công nghệ mới thì họ lấy mủ cao su này thì có cảm thấy thế nào?
À, hôm nay rất vui vì đã được trực tiếp nhìn thấy cái công nghệ mới về khai thác mủ cao su. Đây là một cái công nghệ mà ở ngay Việt Nam cũng chưa có và cũng là đặc biệt là bởi nó thân thiện và cũng là không ảnh hưởng đến cây và là có cái tác dụng là lấy mủ được rất là nhiều. Thì cũng rất mong rằng sẽ cái công nghệ này sẽ được phát triển sang đến Việt Nam để cho người khai thác cao su ở Việt Nam có thể được sử dụng và tối ưu hóa về cái hoạt động về khai thác mủ.
เขาก็ว่าดีใจที่ได้มาเห็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่าเอาน้ำยางวิธีกรีดยางของประเทศไทยว่าซั่น ก็หวังว่า สิได้นำเอานวัตกรรมตัวนี้เพื่อไปเซาไปช่วยเกษตรกรชาวสวนยางเวียดนามให้ ให้ได้พัฒนา
ครับในสายตาของ อดีตบอร์ดกยทนะครับ ท่านมองว่าพืชตัวนี้ ยังคงเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยและพืชเศรษฐกิจของโลกต่อไปหรือไม่แม้ภาวะผันผวนด้านราคาด้านอื่นมันจะมีตลอดเวลาครับ
ผมสง่าขันคำ เป็น กรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะครับในอดีต ซึ่งอยู่ในวงการยางพาราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งเริ่มทีนะ จังหวัดเลยนี่ยังไม่เคยปลูกยาง นะครับมีบ้านกกดูนี่แหละที่นำยางมาปลูกก่อนเพื่อนของจังหวัดเลย ตั้งแต่ปีสองเก้าเป็นต้นมา วิธีการกรีดเอาน้ำยางเนี่ยก็ใช้วิธีใช้คนกรีดนะครับ บางคนก็มีฝีมือ บางคนก็ฝีมือไม่เอาเรื่อง นะครับเอาเอาแกนเอาแกนยางเนี่ยเป็นเบรก อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วก็ การจ้างแรงงานกรีด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเขาไม่ได้ถนอมต้นยางเหมือน เรากรีดเอง ได้น้ำยางเยอะเท่าไหร่ก็คือผลแบ่งปัน อันนี้คือผลประโยชน์ นะครับ ดังนั้นความเสียหายจึงเกิดขึ้น กับเจ้าของสวน นะครับ วิธีการที่จะ ทำให้น้ำยางออกมากที่สุด อันนั้นคือรายได้ของผู้กรีดยาง ก็ต้องเร่ง เร่งด้วยสารอีทิฟอน นะครับ เมื่อเร่ง ก็ต้องใช้มากขึ้น ใช้เพิ่มขึ้น ใช้ระยะเวลาถี่ขึ้นในการเรียกเอาน้ำยาง นะครับ พอเอาไปเอามา ยางเกิดช็อก เปลือกยางแข็ง กรีดแล้วน้ำยางไม่ออกเท่าที่ควรนะครับจำเป็นต้องโค่นทิ้ง เพื่อปลูกใหม่ อันนั้นทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อวงการยาง นะครับ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยเองก็ ต้องใช้จ่าย ในการสงเคราะห์ให้ปลูกแทนนะครับ เกษตรกรขอปลูกแทน เมื่อก่อนก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อไร่ นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นให้ เป็น สองหมื่น บาทต่อไร่ แต่ทำอย่างไร ที่เราจะยืดยืดเวลาการเอาน้ำยางจากต้นยางนี่ให้ ได้มากที่สุด และก็อายุยืนยาวที่สุด ก็มีนวัตกรรมในเรื่องของการใช้สารเอทิลีนประกอบกับการเจาะ เพื่อหลีกเลี่ยงการกรีดที่กรีดแล้วเสียหาย กรีดแล้วน้ำยางไม่ออก ซึ่ง เอทิลีนก็มีในตัวของต้นยางอยู่แล้ว แต่ไม่มากพอ เราจำเป็นต้องเติมสารเข้าไป เพื่อที่จะเรียกน้ำยางให้ออกมาอย่างคุ้มค่า นะครับ จึงมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น ซึ่งไปแสดงที่งานเอ็กโปนะครับ เมืองทองธานี ผมก็ไปเห็นคุณพลนี่แหละ นำเครื่องมือและอุปกรณ์การเรียกเอาน้ำยางจากต้นยางที่โทรม นะครับ ต้นยางที่โทรม จนจะไม่มีน้ำยาง ให้แล้ว นะครับ ก็ใช้เอทิลีนแล้วก็ใช้ระบบเจาะ นะครับ ความคุ้มค่าและก็ยืดเวลา แก่ต้นยาง แล้วก็สร้างเศรษฐกิจใหม่ด้วย แทนที่เราจะโค่นเกิดความเสียหายกว่าจะปลูกใหม่กว่าจะได้กรีด นะครับ ยืดอายุยางขึ้นไป ได้อีกนาน นะครับ น้ำยางก็ออกมาอย่างคุ้มค่า เปอร์เซ็นต์ ดี อาร์ ซี ยาง ก็ไม่น้อยไปกว่า ต้นเดิม นะครับ ดี อาร์ ซี เพิ่มขึ้นด้วย นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราจะต้องนำมาพัฒนาแล้วก็ เอาน้ำยางให้ได้มากที่สุดให้คุ้มค่าที่สุด และก็ต้นยางมีอายุยืนยาวที่สุด ซึ่งตอนนี้ท่าน ประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยท่านเพิกเลิศวังพงศ์แล้วก็เป็นรักษาการผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนี่ได้ส่งเสริมและนำเรื่องนี้นะครับมาเข้าเป็นนโยบาย ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของส่งเสริมการใช้เอทิลีนนะครับยืดอายุ ต้นยางออกไปให้ได้นานที่สุดให้เกิดความยั่งยืนที่สุดครับ
อาจารย์แล้วต้นยางเนี่ยมันต้องเสริมอะไรมันเราเอามันออกมานี่เยอะมากเลยเอานู่นเอานี่ออกมัน
ครับ
ต้องเสริมอะไรเข้าไปครับอาจารย์ครับ
ต้นยางเนี่ยโครงสร้างมันต้องทำให้ดินดีนะครับโครงสร้างให้มีความเหมาะสมต่อการต่อการบำรุงต้นยางสร้างโครงสร้างของยางเพื่อรักษา มาตรฐานเพื่อรักษาคุณภาพยางให้ได้นะครับ หลักๆก็คือโครงสร้างของดินแล้วก็ส่งผลถึงระบบรากและโครงสร้างของพืชนะครับ
เนาะ ซึ่งนวัตกรรมการเสริมแร่ธาตุให้ยางพาราอาจารย์ทำตลอด
ครับ
และและอยากจะเรียนกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างไรว่า อย่าเห็นประโยชน์เอาจากเขามากแต่ให้เขาน้อย
คืออย่างนี้นะฮะยางในเมื่อมันออกมากนะครับการบำรุงก็ต้องมากตามนะครับสิ่งที่เราจะเอามาเพิ่มให้กับต้นยางก็คือหนึ่งต้องเพิ่มให้ดินก่อนเพิ่มให้ดินดินดีมันก็ส่งผลถึงระบบรากระบบรากก็ไประบบโครงสร้างของต้นยางนะครับนี่คือกลไกธรรมชาตินะครับแต่เราน่ะทุกวันเนี่ย เอาเอากลไกธรรมชาติออกแต่มาใช้ระบบวิธีทางลัด นะครับมันก็เลยทำให้ต้นยางโทรมและมีปัญหาครับผมพงศรันปิตุพานุวิกุลครับเป็น partner กับคุณพัฒพล นะครับ เรื่องนวัตกรรม
สรุปว่านวัตกรรมนี้ทุกคน
เห็นดีด้วย
แนะนำเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งเอทิลีนด้วยระบบ เอ็ม ที ไอ Pressure โฟร์ นะครับ ก็จะมีสว่านไร้สายซึ่งเราหาซื้อทั่วไปในตลาดนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้อ่านี่คือเป็นอ่าดอกที่เราจะปรับหน้ายางนะครับเป็นดอกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ปรับเพื่อให้ พื้นผิวยางเรียบนะครับ เวลาเราประกอบก็ประกอบเข้ากับไอตัวสว่านนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ ตัวนี้กระเป๋า <coughs> กระเป๋าเป็นตัวที่บรรจุเอทิลีนแล้วก็เอาไปติดตั้งบนต้นยางพารานะครับกระเป๋าก็ประกอบด้วยลูกยาง นะครับมีลูกยางมีห้องบรรจุก๊าซเอทิลีนแล้วก็มีตัวเรือนที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็มีจุก จุกตรงเนี้ยจุกอัดเอทิลีนก็คือใช้แบบรถยนต์เลยนะครับ เวลาที่เราประกอบด้วยกันก็เมื่อพี่น้องได้รับของก็เข้ามาประกอบ จะเป็นลูกลักษณะนี้ก่อนติดตั้งก็คือถอด ตัวฝาปิดออกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นค้อนตัวนี้คือค้อนตัวนี้เขาเรียกว่าค้อนติดตั้งกับถอนการติดตั้ง ที่เราออกแบบนี้เพื่อเป็นการผ่อนแรงนะครับแล้วก็ลดการเสียหายของอุปกรณ์ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้เป็นสิบปีนะฮะถ้าเราติดตั้งที่ถูกต้องวิธีการก็ เสียบนี่เข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อเรา เจาะเรียบร้อยแล้วก็นำอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปตอกกับต้นยาง โดยใช้แรงกระแทก วิธีการก็คือเราใช้เรื่องนิ้วตัวนี้บังคับเรื่องของตัวตำแหน่ง โดยการถ่ายแรงให้ถ่ายจากตัวนี้เข้าไปกระแทกประมาณสามครั้งครับ ก็ติดกับต้นยาง แล้วเราก็ดึงต้นตัว นะครับอันนี้ตัวนี้ทำด้วยสแตนเลสสามศูนย์สี่เป็นเกรดอุตสาหกรรมครับไม่มีผลกระทบกับต้นยาง อายุการใช้งานยาวนานครับ ตลอดชีพนะครับตัวนี้นะครับ ชุดเติมก๊าซเอทิลีนนะครับต้นหนึ่งก็เติมได้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ต้นค่าต้นทุนเอทิลีนต่อต้นนะครับอยู่ประมาณหกสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทต่อต้นต่อเดือนนะครับแล้วยังมีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ตรวจชี้วัดว่ามีการรั่วไหลไหม แล้วก็เป็นตัวบังคับหรือว่าให้รู้ว่าปริมาณที่เราจะต้องเติมว่ายางครั้งแรกเราจะเติมเท่าไหร่ ต่อมาว่าเป็นไฮไลท์เลยครับก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ตัวใหม่ล่าสุดเราสามารถที่จะเจาะยางในที่สูงได้ ก็ระดับสี่เมตรได้นะครับการที่เราจะใช้การเก็บน้ำยางแบบเจาะเนี่ยคือเราก็ใช้ดอกสว่านทั่วไปแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นควรจะเป็นดอกสว่านที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ไซส์ประมาณขนาดสองมิลเป็นขนาดที่เล็กมากนะครับคือขนาดใหญ่หรือหรือเล็กเนี่ยมีผลเรื่องของระดับ แรงดันของน้ำยาง ตัวด้านตัวนี้ครับมีความยาวรวมประมาณสองเมตรนะครับอันนั้นก็คือเพื่อเราจะได้ยืดหยุ่นในการทำงานตั้งแต่ระดับ ต่ำๆไปจนถึงระดับสูงได้นะครับข้างในก็จะบรรจุด้วย ตัวพวกแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมที่สามารถชาร์จได้ครับคือ สามารถทำงานได้ประมาณสิบกว่าไร่ได้ในการชาร์จต่อครั้งนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนได้นะครับ
พอเราเจาะเข้าไปไปถึงเนื้อไม้มันจะตึงๆมือแล้วก็ถอน
ใช่ใช่นอกจากนั้นเวลาที่เราทำงานในแนวแนวดิ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
มันไม่สามารถที่ดึงขึ้นมาได้ด้วยน้ำหนัก
อืมครับ
ฉะนั้นก็คือเราส่งได้อย่างเดียว มันเป็นการป้องกันที่เรามองว่าเออเราเราเอาอาศัยเรื่องของแรงโน้มถ่วงได้ด้วยครับผม
ครับพอเราเจาะเสร็จเราก็เอาตัวนี้ต่อเข้าไปใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่าไม่ครับไม่ไม่จำเป็นครับคือเราเราให้เขาไหลเองโดยไหลผ่านร่องที่เราซอกไว้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับครับ
แล้วเราก็ตอกลิ่ม
อ่าแล้วใช่แล้วก็เราก็มีลิ่มเนาะมีมีลิ้นเขาเรียกลิ้นใช่ไหม
ลิ้นลิ้น
อ่าครับตัวนี้ก็จะมีลิ้น ก็ใช้แบบปกตินะครับแล้วน้ำยางที่เขาไหลจาก รูแรกรูที่สองถึงรูที่สิบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลอกออกก็ได้ครับมันจะเป็นทางเดินของน้ำยาง ครับ
อืม
ครับผม
สรุปว่านวัตกรรมนี้ทุกคน
เห็นดีด้วย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง